พาคุณยายมานา มาฮอดนาก็ลงรถปุ๊บ ย่างเข้าป่าดอกกระเจียวทันที ยายเจ้าเฮ็ดหยังยาย
โอ้ย แม่มาเห็นอันหญ้าป่ากระเจียวแม่นะ
โอ้ ดอกกระเจียวบ่นี่
แม่น
โอ้ย ดอกกระเจียวพี่น้องครับ ดอกกระเจียว
ลงทางนาผันยังทางไฮ่
โอ้ ดอกกระเจียวป่าบ่ยาย
แม่น ดอกกระเจียวอันหวานหมู่เนี่ย
ดอกกระเจียวหวาน
แม่น
คันบ่ปลูกบ่ได้กินเนาะ
บ่
โอ้ มีหลายดอกตัวคุณยาย
หมู่นี่แม่นหมดหมู่นี่ หมู่นี่แม่นเบิด โอ้ย เหลือใจ
เหลือใจหยัง
เหลือใจว่าเจ้าของเฒ่าเด้
เอา วางสั่นติ
เอา กำลังบ่ถึงเนาะ
กำลังบ่ถึง สิถึงไปฮอดไส มันจนว่าเหี่ยว เหี่ยวคือคนปลูกจั่งใด๋ปะ
ว้าย คนปลูกจิตใจก็บ่เหี่ยวเด้ ยังใจสู้อยู่
ใจมันเป็นสาวอยู่จ้า แต่ร่างกายมันรับเงินคนชราล่ะแหม
แม่เอาอยู่ อันนั้นก็ว่ากันอีกอย่างเนี่ย เสียใจเนาะ
เสียใจ เสียใจว่าเจ้าของ
เสียใจว่าเจ้าของเฒ่า
โอ้โห
กำลังน้อย
โอ้ยเนาะ
กำลังถอย
เนี่ย มื้อนี้มาอันแสดงว่าตอนเที่ยงนี่อันเอาไปลวกกินกับบ้องปลาแดกเนาะ มีหลายดอกอยู่
ได้เบิดแล้วนี่
โอ้ แต่ว่ามดแดงก็หลาย อันมดแดงก็เลี้ยงติยาย
บ่ มดแดงบ่เลี้ยงมาเอง
ติ
อันนี้ก็ต้นเวอร์
ให้พี่น้องครับ
โอ้ พี่น้องหกเดี๋ยวสิมาเสียหญ้าให้พ่อดอกคุณดอก
ปลูกไว้ ปลูกดอกกระเจียวไว้ข้างคูสา ไว้สำหรับมานาก็พอได้เก็บไปลวกกินกับแจ่วครับ ซุมื้อนี้มันไปหาอยู่โคกอยู่ป่าก็บ่มีแล้ว คันบ่ปลูกก็บ่ได้กินเนาะยายเนาะ โอ้ คือหลก อันหญ้าทวนๆ แท้เนาะ
เสื้อขันมา
โอ้ย
โคกก็ให้เปลี่ยน ลงทงก็ให้ปลูกหญ้าเขา